สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สีนกก็มาที่บ้านเอื้อยเดือนสกาวเจ๊แดงคนเดิมเนาะค่ะจะสิมาเอาเลขต้นบักยมในคืนวันพระใหญ่เนาะค่ะงวดที่แล้วก็เข้าห้าศูนย์หนึ่งโอ้ยสามตัวเต็งๆไม่มีใครเชื่อเนาะค่ะก็สิไปถามเอื้อยเดือนสกาวเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะได้ฤกษ์ได้ยามแล้วค่ะ ประมาณสี่ทุ่มของคืนวันพระนะคะ เพิ่นจะขอนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำเข้าไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นกชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ แล้วเราสิไปถามยายเดือนสกาวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือนสกาว
กำลังเฮ็ดคลิปอยู่
โอ
ล่อ้เลขตัวหมูยงกับเจแดงค่ะ
ค่ะ
ระวังลอกกับ
รอเลิกรอยามเนาะ
โธ่ รอเลยเขายำ
แม่นเฮา
ตอนนี้ก็สามทุ่มหมดเด้อมาอย่างคำแท้
เฮา อ้าวก็มาเอาเลขบักย่อมเนาะเอาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่โอ
เอาเหรอ โอ้ยก่อนสิว่าเรียกว่าย่อมนี่
้
ปูนสามหกสี่เพิ่นให้เลขมานี่เก้าเจ็ดตัวเดียวนี่
อืมบ่ค่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ย ปูสามหกสี่
แต่ว่าเพิ่นว่าขอแก้มืองวดนี้เพิ่นให้เก้าเจ็ดมาตัวเดียว
บ่ เก้าเจ็ดตัวเดียวเลย
มันเลยเขาก็เลขปอเปียเด้อืมให้มาบางสองทุ่มนี่
ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ให้มาวังสองทุ่มเนาะค่ะ
อืมเพิ่นให้มาบางสองทุ่มสามสิบนี่เพิ่งเสียให้มาบางไรไรนี่
อืม ค่ะ
ก็
เก้าเจ็ดตัวเดียว
แมนค่ะแมน
อืม ค่ะ ค่ะ
แก่มือแก่มือแต่ว่าบุญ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 เพื่อนนั่น
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมเชิญเด้อ
อยู่หนองคาย
ที่วัดเพื่อนหนองไข่
ค่ะ
วัดยังก็บ่รู้ดอกว่า
ว่าหยังก็ลืมแล้วบ่ได้ไปโดนแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นสิเป็นบุญกฐิน แล้วก็ปู่วัดบ้านค้อนเรียบก็ไป
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านค้อนเรียบก็ไป
ค่ะ
ปู่ชีพขาวแหละ แต่ว่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกับปู่
ค่ะ
บ้านจุ่มศรี
ค่ะ
ไปเจอกันที่โน่นแต่ว่ากำแพงกันแล้วเลยละสิแล้วแล้ว
ค่ะ ก็ ก็แพงเสร็จแล้วสิแล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะสิแล้วแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าสิสร้าง
อืมค่ะ หอระฆัง
หอระฆังอีก
อืม ค่ะ
แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ต้องไปแน่นอน
บุญกฐินเพิ่นติค่ะ
นะคะ แมนค่ะแมน
เดือนสกาวจะไปบ่
ค่ะ
ไปค่ะไปต้องไป
เพิ่นให้ตัวเดียวเนาะค่ะ
เพราะว่าปู
เก้าเจ็ด
ปูหลายปูเพิ่นก็ถือเชิญในพุ่นเบิดนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
นะเพิ่นก็เป็นสายพญานาคคือกัน
ค่ะ
นะคะเนาะปัญหาเพิ่นมีโชค
เพิ่นให้เก้าเจ็ดมาตัวเดียวเนาะค่ะขอแก้มือติ
ค่ะ ค่ะ
อืมงวดบ่หั้นเพิ่นให้ตัว
บ่แม่นดอกเจ้าใดก็บ่ถือเจ้าเว้าง่ายซะ
แม่นแม่น
เนาะก็คือก็พิจารณาเบิ่งเอาว่าคือเจ้าใดก็บ่ยอมถือบ่
เอา
ค่ะ
มีไผถือเลย
ก็สิให้ถือส่วนคนเขาก็
ค่ะ
ให้เนาะ
สามตัวเดือนสกาว
แต่ว่าเดือนสกาวก็ถึงอยู่สองหมื่น
เออ
กว่าเลขมีที่มาก็ให้ในกลุ่มอยู่
อืม ค่ะ
ติดตามเลขมีที่มาอีกเด้องวดนี้เด้อ
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดแต่ว่าเลขปู่สามหกสี่เนี่ยเพิ่นให้เก้าเจ็ด
ค่ะ เพิ่นให้เก้าเจ็ด
นะเพิ่นยังบอกว่าซื้อไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่บ่ให้หลายตัวเด้คือให้ตัวเดียวก็ถือถือเลยว่าถือเขาเป็นหยัง
แม่นค่ะ
แต่ว่าส่วนเจ้าอื่นนี่ก็สิให้หลายตัว
ค่ะ
แต่ว่างวดเฮาไปพ้อต้นโพธิ์เงินพ่อทองกันบ่นก
ค่ะ
เฮาหันหลังปึ๊บเพิ่นวางเด้
เนาะหกสี่บ่เออสี่สองงวดนี้เออ
สองสี่สองสี่สองสี่เด้อสองสี่เด้อ
เออ
โอ้ข่อยว่าข่อยก็บ่เชื่อเพิ่นแล้วเนาะ
อุ๊ย กำลังถือกล้องสิถ่ายต้นโพธิ์
เออ กำลังถือต้นใช่ สองสี่สองสี่เด้อสองสี่เด้อซื้อหลายเด้อว่าซั่นปรากฏว่าเจ๊แดงในงวดนั้นแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อแม่นบ่
แม่น
อืมเฮาก็บ่เชื่อ
เขาก็บ่เชื่อเพิ่นสิขึ้นรถเนาะเรายืนเกาะหัวอยู่แหม
บ่เชื่อเนาะอยู่ อยู่ดีๆก็สองสี่เด้อโยมสองสี่เด้อโยมว่าซั่น
เชื่อหลายๆเด้อโยมว่าซั่นสองสี่สองสี่เชื่อหลายๆเด้อว่าซั่น
เออ เฮาก็เลยเฮาก็เลยได้ตามเพิ่นตั้งแต่งวดนั้นมา
แม่นค่ะ
งวดก่อนมันมันเลยมาออกเพิ่นให้สามหกสี่งวดต่อมาแม่นบ่
แม่นค่ะ
มันก็ออกหกสี่
ค่ะ
มันให้งวดให้เอียงอีกให้งวดน่ะให้แปดสี่มันออกแปดสามแต่ว่า
ค่ะ
ปกติเลขเราบ่เคยผิดเด้
เดี๋ยวก็มาออกหาสามเด้ที่เดือนสกาวมาฟันหาสาม
บ่แม่นเลาให้เจ็ดสี่แล้วมันออกแปดสาม
เออเลขห้าสามสี่ก็หลายนะหลายแสนนั่น
แม่นแม่น
เดี๋ยวสกาวโทรไปอีกแต่ว่ามันความมันเด็กความมันสิถือเนาะ
แม่
โทรไป confirm เพิ่นให้ห้าสามมาเด้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าโทรไปอีกก็เลยฟ้าวไปกับแอดมินหมดเฮาไปซื้อเลขห้าสามแสนหนึ่งปรากฏว่าได้เงินถล่มทลายเลยบัดได้สองสามแสน
ค่ะ ห้าสามเนาะงวดนั้นได้หลายๆก็ที่ว่าได้เฮ็ดกำแพงนั่นแหละก็งวดห้าสามนั่นแหละ
แม่นค่ะแม่น แม่น
เนาะค่ะ
แต่ก็ต้องติดตามเพิ่นไว้
ค่ะ
บางที่เลขเพิ่นมันอาจสิดังเกินมันเลยบ่ออก
แม่นแม่น
นะคะที่แบบบัดเฮาบ่เฮาบ่มีเงินซื้อว่าไงซะ
เพราะว่าเพิ่นให้สามงวดติดเนาะช่วงนั้นอืม
แม่นแม่นค่ะ
ค่ะ
บ่ดอกบ่ว่าจะสำนักใด สังเกตดีๆเด้อคันคนไปหุ่มหลายๆน่ะเลขจะบ่ถูก
อืม
แม่น
แม่น
พอคนเผลอปุ๊บเลขมันจะออกเลย
แม่น แม่นหม้องใดถูกเขาเจ้าก็ไปเนาะ
เลขปู่ที่บ้านเดือนสกาว
ค่ะ
เนาะ
ท่านผู้ชม
เพราะว่าส่วนมากนะดวงคนบ่ค่อยมีพร้อมกันแหม
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่น
คือแบบ
แต่เลขเอี้ยนี่แฮ่งคัก
แม่น
เอี้ยยังบ่เป็นหยังคือบ่ถูกเพราะว่าเจ้ามือเขาอันนั้น
อืม แม่นอยู่
เขาอั่นเขาอันนั้นไว้
แม่นอยู่
คือเจ้ามือเขาอั่น
อืม
คล้ายๆว่าเขาจะบนไว้บนบ่แม่นบนธรรมดาเดะบนบนใหญ่เลย
ค่ะ บนใหญ่
เอ้า
อืม
เลย
จะบอกสู่ฟังเด้อ ตาบุญนะเราเป็น
อืม
พ่อตาบุญน่ะเราเป็นปู่จำแม่นบ่
ค่ะ
อืม
เจ้ามือน่ะ ไปบนไว้ว่าให้ลูกค้าน่ะถือ
อืม
แล้วได้กำไรงวดละสามสี่ล้าน
อืม
อืม
ป๊า
พู้นน่ะ
อีหลี
ดพู้นน่ะ
บนบนปู่ตาไว้
คือเขาคือเขาบ่นบ่ได้บ่นธรรมดาเดะบ่นใหญ่เลยเพราะว่า
แม่น บนใหญ่เลยแม่น
เพราะว่า
คือเลขออกปุ๊บเขาก็มาแก้บน
อืม อันอันนี้คือความเชื่อเดะ
ค่ะ
แม่น
แม่นแม่นความเชื่อ
เนาะ คือคือเขาแบบว่าเขาเฮาถือส่ำนี้แต่ว่าเขาบนหลักหลักเงินหลายกว่าเราคือบนหัวหมูห้าหกเจ็ดหัวสิบหัวก็ว่าไปแต่ว่าให้เราบนเราบนหัวเดียวแต่ว่าอั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ๆนั่นบนหลายหัวเพิ่นก็บริวารเพิ่นก็หลายเนาะคือว่าแหละเพิ่นก็คือคือมันเป็นความ
แม่นจ้ะ ค่ะ ค่ะ
บ่
เชื่อ
ขี่รถไก่เอ้า เป็นหยังคนนี้คือมา
บนเออ
ไหว้ปู่ดูแท้
เออเออ
แม่น
เพราะว่าปกติ ลางคนน่ะสามเดือนเที่ย
แม่นค่ะแม่นค่ะแม่น
สี่เดือนเที่ย
แม่นแม่น
คือ
ลางคนปีหนึ่งเที่ยเดียว
แม่น
แต่ว่าคนนี้หลังเลขออกมาเลยหลังเลขออกมาเลย
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามตาตาเพิ่นก็ว่าแม่นแล้วเขาเป็นเจ้ามือเลขเขาก็มาบนไว้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คือแบบว่าเพิ่นเพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นไปเมืองนอกมันสำหรับบ้านเราเนาะไปเมืองนอกประสบความ
แม่น
ค่ะ
สำเร็จได้เงินกลับมาร่างกายแข็งแรงก็คือไปคือไปจั่งคือจั่งไปบนปู่บนไว้
แม่น
แม่น
แล้วก็ต้องไปแก้ธรรมดาก็คือธรรมดาจั่งซี้ค่ะ
ก่อนก่อนเราสิออกไปเราก็
ค่ะ
อืม
บนไว้เดะ
แม่นค่ะ
เราบนไว้บ่ว่าจะไปเฮ็ดหยังส่วน
ค่ะ
แม่นค่ะ
มากบ้านเราน่ะจะไปบนปู่ไว้พอได้
แม่นสิไป
แม่น
ประสบความสำเร็จแล้วก็มา
เมืองนอกเมืองนาก็บนจั่งซี้เนาะแม่นค่ะ
คือคือตามบ้านนอกเราเนาะก็คือไปบนศาลตะปู่ที่บ้าน
เป็นความเชื่อเนาะ
นะคะนั่นแหละ
ค่ะ
บางทีเลขเราเป็นหยังคือบ่เข้า
เพิ่นก็บนไว้เนาะ เราถูกทุกงวดหลายเขาเจ้าก็ย้านคือกันเด้อค่ะ
โอ้เจ้ามือเขาก็อยากได้ลูกค้าก็อยากได้
แม่นแม่น
แม่น
แม่นค่ะ
เนาะค่ะเนาะก็พิจารณาไว้
ก็พิจารณาไว้ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเรา
อืมแต่ว่าเลขปู่สามหกสี่เลาก็บ่เคยพลาดว่าง่ายซะ
แม่นค่ะ แม่น
มันน่าลงทุนที่ตรงว่า
เพิ่นให้
เลาให้ตัวเดียว
แม่น เพิ่นให้น้อย
ซื้อถูกบ่ถูกก็แล้วไป
ใช่
ก็คือเราลงทุนนี่เออ
ถ้าบ่ถูกแม่น ถ้าบ่ถูกเราก็เบิดน้อยถ้าเราถูกก็คือเราถูกหลาย
แม่นค่ะ แม่น
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาตัวเดียว
ก็คือเราบ่ถูกก็คือแล้วไปเพราะว่าแต่ว่าเลขของเพิ่นนี่บ่เคยพลาดจักเที่ยอยู่แล้วก็คือมันดังแรงดังแรงเขาก็บนไว้แต่ว่างวดนี้สามห้าเจ็ดมาดังเต็มเต็มเลย
ค่ะ แม่น แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่าเดือนสกาวก็ยังแต่ว่าทันได้ซื้อดอก
ค่ะ
แต่ยังแต่ยังยังอยากบอกว่าแต่มักมักแรงเพราะว่าบ่เคยฝันลักษณะนี้
ค่ะ
สามห้าเจ็ดนี่แดงแดงแดงขึ้นเลย
ท่านผู้ชมมันบอกสามห้าเจ็ดออกสามห้าหนึ่ง
อืมพู้นน่ะ
อืมเอว่าสิเป็นสามห้าหนึ่ง
แม่นนะ
แต่ว่าเลขเอบ่เคยเข้าสามตัวเต็มเต็ม
แม่น
ต้องมันต้องเพี้ยนนิดนึง
แม่น
ก็คือ
ขึ้นลงอาจจะได้อยู่
อืม
เนาะ
อาจสิบ่เป็นแปดห้าเจ็ดก็เป็นแต่ว่า
อืม
งวดนี้เอเอาปู่เซิ้นปู่นี่อ้อมบ้านเดะแล้วคือยามยามมื้อแลงฝันเลยฝันว่าปู่ให้สามตัวให้สองตัวล่างพร้อมสองห้าบ่เคยฝันลักษณะนี้เดะ
มา อืม นั่น
แต่ว่างวดก่อนนี่ที่เอฝันน่ะว่าเอมีว่ามีสอง
อืม
สองห้าห้านี่มันยังออกติดห้าถูกบ่แม่นบ่หมดคือฝันคือเลขออกนี่แต่ว่าบ้านเรานี่พอเลขสิบ่ถูกเพราะหยัง
แม่น แม่น ค่ะ
ฝันว่านี่เสาไฟสิระเบิดควันออกเราแล่นหนีกันเบิดเลขบ่ถูกเอว่า
นั่น แม่นแม่น
อืม คือคือคือตามความเห็นเอว่าเอฝันคิวอยู่ฝันสิฝันก่อนแต่ว่างวดงวดที่อั่นพฤหัสนี่เพิ่นถูกเลขสิบห้านี่
แม่น ค่ะ แม่น
พฤหัสอยู่คนละหม้องกับเอเดะ
แม่น พา
แต่ว่าหูเอนี่บอกว่าพฤหัสพฤหัสมันร้องมันถูกเลข
อืม
มันร้อง
แม่น
มันร้องเข้าในหูเอ
เออ
เพราะว่าเออันนี้แล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าพฤหัสมาอยู่นี่มันบ่หมดมื้อเราลุ้นเลข
แม่น
พี่มาหา
ค่ะ
พฤหัสร้องเลยว่าพะ
พี่พูดถึงสองสามลังคัด
เฮ เลยแต่ว่าเอยังบอกพฤหัสสิถูกเลขก็แม่นอีหลีคือคือเอสิสิรู้ก่อนคันเลขเอาอยู่ไสเอก็สิรู้ก่อนจั่งซี้น่ะ
อืม นั่น แม่นค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปกตินี่พระหัตถ์เพิ่นอยู่บ่บ่ดีอยู่ทำเฮาดอกเพิ่นบ่ได้รุ่นเลข
ค่ะ
เพิ่นบ่อยู่นำเฮาดอก
แต่
ส่วนมากเพิ่นก็บ่อยู่เรือน
บ่แม่นคือเพิ่นแต่ว่าคันเลขเพิ่นสิถือเพิ่นสิมันสิเข้าหูแล้วปึ๊บคือจั่งยายขวัญไปทำความสะอาดห้องเอื้อยนี่
แม่น
มื้อหั้นห้องมันหอม แต่ยายขวัญก็ถูกเอื้อยบอกเลยว่ายายขวัญสิถูกเลขแต่บ่รู้ว่าสิถูกตัวใดเดะแต่ความรู้สึกว่ายายขวัญสิถูกเลขเพราะว่าเข้าห้องไปนี่ห้องหอมก็เลยบอกว่าเลข
อืม แม่น แม่น อืม ค่ะ
สิถูกเลขก็ถูกอีหลี
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นความส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าเอื้อยว่าคันเอื้อยเว้าหยังบ่ค่อยผิดดอก
แม่น แม่น ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยทรงดอกบ่แม่นว่าทรงเดะช่วงนี้ก็สิเงียบเงียบเพราะว่า
ค่ะ
ก็เป็นคนธรรมดาเราเป็นคนธรรมดาก็คือแบบว่า
ค่ะแม่นแม่น
เดือนเราบ่สบาย
อืมคือบ่สบายก็ก็เลยเลยสิแล้วแต่เพิ่นสิให้แต่ว่าสามห้าเจ็ดนี่คือฝันได้แดงคักแท้จั่งซี้นะ
บ่ค่อยสบายปานใด ค่ะ แม่น โอ๊ย
คือเพิ่นลองใจเอื้อยก็บ่รู้แม่นบ่
เดือนสกาวว่าว่าเดือนสกาวสิบ่ซื้อ
ค่ะ
สัญญากับเพิ่นคือสัจจะ
แม่น
คือสัจจะพอเอื้อยไปต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทองหาอยู่ในใจเดะ
ค่ะ
ไปเขียนเลขหนึ่งแต่ว่าเลขเลขหนึ่งเลขหนึ่งไว้จั่งซี้เดะเลขหนึ่งไว้จั่งซี้
ค่ะ อู้มันก็เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งศูนย์หนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งแปลบ่ออก
บ่แม่น
เพราะว่าขอดหัวมาไง
บ่แม่นนี่มันเป็นเลขหนึ่งจั่งซี้แต่ว่าเอื้อยเขียนจั่งซี้แต่ว่าเอที่แน่ๆนี่มันจะเป็นเลขไหแต่ว่าเอบ่บอกเอเว้าบ่ได้เดะ
เอ้า อ๋อ แม่น
สไปเดอร์แมน
ค่ะ
แต่ว่านี่มันจะเป็นเลขหนึ่งอยู่นี่แต่ว่าเอว่าหาในใจแต่ว่าเอก็บ่รู้ว่าเอสิออกตัวใด
แม่น แม่น
แม่นบ่แต่ว่ามันมาเขียนจั่งซี้บางคนก็เชื่อเป็นหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
แต่ว่าเอเอที่แน่ๆเอได้แปดเก้าห้าอยู่แต่ว่าในแปดเก้าเลขตัวเก่าหั้นแหละ
มาหาเขียนใส่โซฟาข่อยเดือนสกาวซื้อมาจากแพงเลย
ค่ะ
บ่แม่นเอคิดในใจอยู่เอว่าสิเว้าอยู่แต่เอก็บ่เว้า
ค่ะ
เอเขียนจั่งซี้เลยหนึ่งแม่นบ่แต่ว่าเลขเจ็ดเป็นจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
อืม
แต่ว่าเอมีความรู้สึกว่ามันสิเป็นหนึ่งห้า
ค่ะ น่ะ ค่ะ
แต่ว่าความรู้สึกหั้นเลขเพิ่นเอายาก
แม่น
ก็เลยแบบว่ามันออกอีหลีแหมเว้าง่ายมันออกอีหลีซะมันก็เป็นหนึ่งห้าเลยแต่ว่าหนึ่งนี่มันมีอยู่แล้วเป็นหลักๆอยู่แล้วแต่ว่าคือขีดจั่งซี้นะเป็นความนิมิตที่เห็นในความที่เห็นเพิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่บางคนคิดว่าที่หนึ่งเจ็ดเพราะว่าเขามักหนึ่งเจ็ดปูสามหกสี่เนาะ
อืม
สำหรับปูสามหกสี่เราก็บ่เคยพลาด
แม่น
แต่ว่าเลขห้านี่อยู่ในใจ
อืม
แต่ว่าอีกก็ถือว่าเขา
ก็ถือว่าเข้า มันก็ถือว่าเข้า เจ็ดเจ็ดกับห้ามันก็บ่ตัวเดียวกันบ่
แต่ว่า
หรือว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
บ่แม่นแต่มีอีกตัวหนึ่งที่เอมองเห็นนี่มันเป็นตัวหนึ่งที่เป็นยักษ์ๆแต่ว่าเอเป็นหามันอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดหาได้
อืม แม่น
แต่ว่าเอบ่เว้าเด้ตอนที่กันพากันโฆษณาคุยกันเรื่องเลขในต้นโพเงินโพทองน่ะเอบ่เว้าเด้เด้เอบ่เว้าเรื่องเลขเอเลยเด้
แม่น แม่น ค่ะ อืมค่ะ
คือคือเอบ่เว้าเลยนะคือเลยจะไปสิตีถือ
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะตีบ่ถูกแต่ว่าที่หนึ่งหายมันมีเลขที่มาเจ้ามือเขาเจ้าบอก เขาเจ้าบอก
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็เลยซื้อหนึ่งหานี่หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อืม
ก็ได้แสนหนึ่งเพราะว่ามันมันนั่นแต่ว่าหาหนึ่งนี่เอซื้อร้อยเดียวก็เลยได้หกพัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าหนึ่งหาหาหนึ่งนั่นมันเป็นความมักของเย่
ค่ะ
ลอตเตอรี่เย่ก็ซื้อหยังเย่ก็ซื้อ
แม่น
แต่ว่างวดนี้คือฝันในคักแท้เพิ่นอาจสิลองใจเย่
ค่ะ
สามห้าเจ็ด
ค่ะอย่าลืม
สองห้า
แดงจึ่งครึ่งอยู่แก้มเลยติ เทิงบนเทิงล่าง
เลขสามบ่แม่นเลขสามห้าเจ็ดนี่แดง
อืมค่ะ
แล้วเย่บ่เคยฝัน
ค่ะ
แต่ว่าเย่บ่ซื้อ
ค่ะ
บอกเลยว่าเย่บ่ซื้องวดนี้
ค่ะ เอา
แต่ว่า ให้ท่านผู้ชมแต่บางคนที่แบบว่า เรียกเดือดสกาวฟันคิวก็เจ้าเฮ็ดจั่งใดก็เจ้าเฮ็ดเป็นก็เจ้าสิ งวดนั้นเย่ฝันได้อั่น สามห้า
ค่ะ
มันก็ออกแปดห้าก็เจ้าก็ถูกอยากก็เจ้าถือความฝันเดือดสกาวเด้เพราะว่าหยังฝันทุกครั้งก็เจ้าสิตีบ่ได้ตีว่าเลขแต่ว่าเลขเอมันยาก
ค่ะ ค่ะ
มันบ่เคยออกตรงๆจักเที่ย
ค่ะ
เอื้อยก็ยังงวดนี้มันสิออกตรงๆบ่ก็บ่รู้
ค่ะ
ก็เลยแบบว่า
ก็ก็บ่แน่เนาะ
ก็เลยว่าเสี่ยงเอา
ค่ะ
คือมีสามมีห้ามีเจ็ดแดงแล้วแต่ว่า
แม่น
เกิดมานี่บ่เคยฝันเฮ็ดแดงจั่งซี้เที่ยแต่มื้อหั้นอัญเชิญปู่อ้อมบ้านมื้อแห่พระไง
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเพิ่นสิให้โชคเอื้อย
ค่ะ
เพิ่นอาจสิลองใจเอื้อยแต่ว่าเอื้อยบ่ซื้อแน่นอน
แม่น ค่ะค่ะ
งวดนี้แต่ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อเลขใต้ดิน
ค่ะ
แต่ว่าคันมันออกมานี่ก็คือดวงของเอื้อย
ค่ะ
คือคือสิเป็นสะพานบุญให้
เนาะเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม
เนาะ เป็นเพราะว่า เชื่อในเลขเอื้อยมันสิออกบ่บ่ทางหน้าก็ทางหลังจั่งซี้นะ
ค่ะ
จั่งซี้ก็เลยแบบนี่
แม่น เอาค่ะท่านผู้ชม ใกล้สิฮอดฤกษ์ฮอดยามแล้วเนาะค่ะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สีนก ชาแนลนำแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไป
ต้นมะยม
หวยต้นมะยมเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็สามทุ่มห้าสิบนาทีแล้ว
ต้นมะยม
สี่ทุ่มเราก็จะทำพิธีกันเนาะค่ะ
ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อติดตามติดตาม
ค่ะฝากแหน่เด้อค่ะ
เลขต้นมะยมเนี่ย
ค่ะงวดที่แล้วได้สามตัวตรงๆบ่มีไผเชื่อเนาะค่ะ
เนาะ
สำหรับคลิปหน้าเราก็มาพ้อกันค่ะ เร็วๆนี้เนาะค่ะ